เขาบอกว่าจริงๆแล้วอะ power หรือว่าอำนาจที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากข้างใน ซึ่งเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทุกๆคนเลยรวมถึงตีด้วยแน่นอนนะครับ ก็เป็นธรรมชาติเนาะของมนุษย์ เราก็จะเฟ้นหาแบบอยากได้แบบเอ้ยอำนาจที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันอยู่ภายนอก ซึ่งเขาก็บอกว่าเวลาเราอยากได้แบบไม่ว่า status ความมั่งคั่ง การควบคุมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหลายๆครั้งอ่ะมันทำให้เกิดความไม่พึงพอใจ และทำให้เราอาจจะ lost touch กับ inner peace ของเราก็ว่าได้ เขาบอกว่าจริงๆแล้ว true power หรือว่าอำนาจที่แท้จริงอ่ะมันอยู่ที่ความสามารถของเราที่จะ master ความคิดของเรา อารมณ์ของเรา และการกระทำของเราได้ มันก็ดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว power เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันทำให้เกิดกิเลสเราเขาก็แชร์ว่าจริงๆแล้วอ่ะ true power หรืออำนาจที่แท้จริงเนี่ยมันมีอยู่ 5 อย่างด้วยกันจริงๆแล้ว ก็คือ faith ความศรัทธาเนาะ diligence อันนี้ติไม่แน่ใจว่าแปลตรงตัวไหม แต่มันเหมือนแบบความวิสาหะ วินัยวิสาหะอะไรประมาณอย่างนั้น mindfulness concentration แล้วก็ insight นะครับก็บอกว่านี่แหละ 5 อย่างเนี่ยมันคือแบบ five sources of true power